จ้าเอ๋
สวัสดีครับ
มาไลฟ์ต่อกันนะคะ มา มาเร็ว
นะฮะ
มาเร็ว
เกิดอุบัติเหตุนะครับผมนะฮะได้ข่าวทางบ้านเสียงกล้องนะครับก็ต้องปิดเปิดใหม่นะครับผมแต่ว่าเราเหลือเวลาแค่นิดๆหน่อยๆแล้วนะครับในช่วงสุดท้ายก็เดี๋ยวพักร้องเพลงไว้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวคนก็เข้ามาอีกก็พูดอีกเพราะว่าคนยังไม่เข้ามา
ใช่ใช่เดี๋ยวเราพูดใหม่
<laughs>
รอรอ
รอ
ยันยิงยาวปะปะเป่ายิงฉุบ ยิงฉุบ <laughs> มันเหมือนกันอะอะไรเนี่ย
ไม่กล้องครับ
ไม่กล้องแล้ว
ไม่กล้องคงไม่ไล่แล้วใช่ไหมครับ
มาแล้วโอเคค่ะ ไม่กล้องแล้วเนาะ เต้นรอทุกคน
ยังกล้องอยู่ครับน่าจะกล้องไม่ไล่แล้วล่ะครับ
<laughs> เมื่อกี้มีคนบอกว่าไม่กล้องแล้วนะคะ
ใช่ก็ต้อง
สรุปแล้วมันเป็นอย่างไร
ลบแอปใหม่เลยครับผมว่าไปที่แอปแล้วนะฮะ ตึงตึงตึงโอเคน่าจะเข้ามากัน้ส่วนหนึ่งแล้วเนาะนะครับต่อจากไลฟ์ที่แล้วนะครับผม
ได้แล ว มาแล้วค่ะ มาจากไลฟ์ที่แล้วใช่แล้ว
ใช่นะครับก็ วันนี้ก็เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วก็คงไม่ต้องร้องเพลงต่อแล้วแหละนะครับ
วันนี้ก็ ถือว่าหอมปากหอมคอเนาะเป็นแบบว่าก็ชั่วโมงก็ปกติไลฟ์เท่าเดิมอืม
ครับผม ใช่ใช่ถือว่าชั่วโมงหนึ่งแหละเป๊ะๆนะฮะเพราะว่าเริ่มตอนสามสองทุ่มเนาะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ถือว่าคุยตอนจบแล้วกันวันนี้ไม่ได้ร้องเพลงต่อแล้วแหละ
เมื่อกี้มีคนอยากพูดคุยก็คุยกันได้เลยนะคะ
อืม อ่ะ คิว แอนด์ เอ ให้ คิว แอนด์ เอ อีกสัก สักสิบห้านาทีนะครับ
เพราะจริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ใน TikTok บ้างด้วยนะทุกคน เดี๋ยวช่วงวันสองวันนี้เหรอ หรือว่าเราจะมาลองทดลองดู
เอ่อถามหนูเลยค่ะเพราะว่านี่ว่างตลอดเลยนะครับว่างตลอด
<laughs>
ตรงนี้ไม่มีคิวงานเลยครับว่างตลอดน้องได้วันไหนก็วันนั้นแหละครับ
ค่ะ ก็เหมือนทุกคนอยากให้ไปไลฟ์ใน TikTok เนาะ ก็เดี๋ยวเราลองไป่
ใช
หาที่ใหม่ๆไลฟ์กันในนั้นมั่ง
ครับผม อ่ะเข้ามาแล้วก็ทักทายนะครับผมใครที่ตามมาแล้วนะฮะทักทายกันได้นะครับผม
ใช่แล้ว
แสดงว่าอีกสิบห้าคนนี้หายไปแล้วกลับบ้านนอนไปแล้ว
หนาวอ่ะ
ปิดแอร์ไหม <laughs> ไม่ทันแล้ว
สวัสดีค่ะ อ๋อใช่ มีคนได้รับของรางวัลแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่ไหมเมื่อกี้มี
จริงๆมีคนมาตอบในเพจแล้วว่าแบบได้รับแล้ว
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับของรางวัลกันอย่างครบถ้วนแล้วนะฮะ ในกิจกรรมปีใหม่ของพวกเรานะครับผมเอายังอยู่กันไหมครับผมพูดคุยไปหน่อยเร็วไหม
ทุกคนพูดคุยเม้นกัน ใช่ก่อนไปนะคะ
นะฮะก่อนไปนะครับก่อนไปนะครับ
ป้าออนบอกยังอยู่ค่ะ
ทักทายกันก่อนไปนะครับผม โอเคได้อยู่นะได้ยินได้ยินชัดเจนนะครับ โอเค อ่ะมาช่วงสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับก็คือวันชดเชยวันกัสเดย์นะฮะมาไลฟ์ก่อนหนึ่งวันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะครับแล้วก็อ่ามา คิว แอนด์ เอ ครับผมใครอยากจะถามอะไรพวกเรานะฮะจัดมาครับผมนะฮะอยากจะถามอะไรเป็น คิว แอนด์ เอ พวกเราสองคนนะฮะถามมาเลยนะตอนนี้นะครับผม
คุยได้นะคะ
นะฮะสดๆร้อนๆนะฮะใช่ครับจะไปนะครับเพราะว่าหมดเวลาแล้วครับผม และเราต้องเก็บเครื่องอีกนะฮะอุปกรณ์เราเยอะมากครับ <laughs> อย่างที่ทุกคนเคยเห็นไปนะ
อ่ามาแล้วพี่จะบอกว่าคนที่ชื่อว่าพี่ฉันคือคนวิเศษเป็นคนถามก่อนทุกรอบเลยนะคะ
อ่า ครับ ผมว่าพี่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้น่าจะรุ่นแรกๆอ่ะที่ที่ที่ถามแบบโซนเนี่ยนะฮะ
<laughs> ยอด เหรอ ทุกคนสามารถทำตามแบบฉันคือคนวิเศษได้นะคะ
ใช่
อยากรู้อะไร
ครับผม อ่าถามเลยตอบเลยครับ
สามารถถามกันได้
ถามเร็วตอบเร็วครับพ่อหมดเวลาแล้วครับ
ใช่ นิยามคำว่ากระใสคืออะไร โอ้นี่ถามยากนะคะเนี่ย
ในแฟนใน
อ๋อมีสองคำถามด้วย
อ๋อโห เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละคำถามไหมคะ
เอาทีละคำถามนะเมื่อกี้เอาคำแรกก่อนเอาคำแรกก่อนนิยามคำว่ากระใสหมายถึงอะไร
นิยามคำว่ากระใสคืออะไร เราก็ไม่เคยนิยามคำว่ากระใสเนาะ
เราไม่เคยนิยามแต่ว่าเราเราเรารู้ว่าผมว่าเดาว่ามันเป็นความแบบ ความเป็นตัวตนของเราสองคนนี่แหละนะครับคำว่ากระใสก็คือความแบบความเป็นตัวตนของเราสองคนที่มีความคล้ายๆกันแล้วก็
ใช่
มีความแบบเอาจริงเราก็เป็นเด็กเรียบร้อยนะครับผมเอาจริงเราสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กที่อยู่ในกรอบซะมาก
เด็กดีเสียงเอ
นะนิยามว่าเด็กนิยามก็คือเด็กดีนะครับไม่ได้ไม่ได้บอกว่าตัวเองแบบดีเลิศนะแต่ว่าหมายถึงว่า
เอฟ แต่ว่า มุมมองที่คนอื่นมองเรา
อ่ามุมมองที่คนมองแล้วก็จริงๆเราก็ทำอย่างนั้นก็คือค่อนข้างที่จะอยู่ในกรอบเวลาเอ่อทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยด้วยความที่แบบไม่รู้อ่ะก็มันโดนปลูกฝังมาอย่างนี้
เขินจัง เป็นคนมักทำตามเอ่อตามกฎ
ใช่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 ครับก็ประมาณนั้นแหละก็คือนิยามอย่างนั้นแหละอ่ะ
อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้เนาะก็สดใสตามวัย
อ่ะเอาแค่นั้นแหละ สดใสตามวัย
พร้อมมอบความสุขให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็ต้อนรับทุกคนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
กระใส
ง่ายๆครับพวกเราง่ายๆครับ
เป็นมิตรเป็นมิตรกับทุกคนใช่ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ จบไปแล้วกับคำถามแรก
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ถามซ้ำได้ไหม
ไม่ใช่เอาได้ดิถามไปเลย
โอเคแฟน
แฟนในความคิดของกัสใสหมายถึง
ในความคิดของกระแส
แฟนอะไรอ่ะแฟนคลับหรือว่าแฟนอะไร
นั่นน่ะสิคะอันนี้แปลได้สองความหมาย
อันนี้ถามถามงงๆนะเนี่ยพี่
อืม เออใช่คำถามไม่ตอบเขียนชัดเจนนิดนึงนะคะ
แฟนในความคิดของกัสใสแฟน
เออ แฟนก็คือแบบ
ครับ แฟน แฟนก็คือแฟน ไง
boyfriend and girlfriend อย่างเงี้ยอืม
ถ้าถามว่าสเปคหรืออะไรเงี้ยเออจะเดาออกแต่ว่าแฟนในความคิดของ
แฟนก็คือแฟนเออใช่ใช่ แฟนก็คือแฟน
แฟนก็คือสเปคคือแบบ
เดี๋ยวรอพี่เขามาขายข้อ
สเปคเหรอครับ ไม่ต้องดูอะไรมากครับแบบนี้แหละครับสเปคครับ
อะไร พี่กา ว้ายหนูเป็นสเปคพี่เหรอ
เอาสเปคครับสเปคครับแบบนี้แหละครับ นะง่ายๆเลยครับ
พอละไม่ตอบ
วาเลนไทน์นี้ไปเดทกันเดียวเดียว
เดี๋ยวก่อนนะคะ
พี่แขกจะเอา
ใจเย็นนะคะทุกคนอันเราสองคนไม่ได้เป็นยังไม่คบกันไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ
ยังยังยังไม่ได้เป็นแฟนกันก็ยังเป็นพี่น้องที่น่ารักต่อกันนะครับผม
จะไปดงไปเดทอะไร บ้าจริง
นะยังไม่ได้ไปเดทต้องเรียกว่าไป
ใช่แล้วเป็นพี่น้องที่สนิทกัน
เอ่อ ใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่า มีโอกาสได้ทำงานวันนั้นก็คงได้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไงถ้าสมมติว่าวันนั้นมีงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่ อ่า
นะครับ
เด็กกับทุกคนได้มาล่ะทุกคนก็เป็นแฟนพวกเราอ่ะ
เออเดทกับทุกคนเพราะว่าเออนั่นแหละทุกคนจ้าง
อ่า คิว แอนด์ เอ จากเฮียป้องบอกว่ากินข้าวยัง
โอ้เฮีย เฮียจะบอกว่าผมอะกับน้องอะผมแวะไปซื้อข้าวเซเว่นมากินก่อนที่จะเข้าห้องมาเมื่อกี้
ซื้อเซเว่นมากินเลยค่ะ
ซื้อมาแบบเหมาเซเว่นมากินเลยเพราะว่าเราเรารีบมากวันนี้เราแบบทุกอย่างรีบมากนะครับเพื่อทุกคนเราทำได้
เพราะว่าไม่มีเวลา ใช่เพราะฉะนั้นกินข้าวเซเว่นนะคะ
ฮะกินข้าวเซเว่นแล้วก็รีบเข้ามาเลยนะครับ
อ่าตีห้าหน้าเซเว่น
ตีห้าหน้าเซเว่นเมื่อกี้ยังไม่ถึงเลยตอนทุ่มหนึ่งนะหน้าเซเว่นนะ
เวลางอน
ใครเป็นคนง้อก่อน
กัน ใครเป็นคนง้อก่อนคะ
ใครใครเป็นคนขี้งอนนะ
เดี๋ยวก่อนนะหนูขอคิดก่อนใครเป็นคนขี้งอนก็ต้องหนูแหละ
ใครเป็นคนขี้งอนนะ ใครเป็นคนขี้งอนแล้วใครเป็นคนง้อก่อน
เออ พี่อะไม่ค่อยง้อนะ พี่ง้อเหรอพี่ไม่ค่อยง้อ
โง่สิ
หนูว่าขี้งอนมากๆแบบว่าพี่การชอบทำให้งอนนะทุกคนแล้วหนูว่าขี้งอนมากๆแล้วหนูก็แบบ
เอาอะเอาอะ
พี่การหนูไม่พอใจนะนู่นนี่นั่นแล้วแบบว่าพี่ต้องพูดดีๆกับหนูนะพี่ต้องพูดอย่างนี้ถ้าพี่พูดมาอย่างเงี้ยหนูหายงอนละพี่ต้องขอโทษหนูนะคือถ้าคือหนูเป็นคนแบบงอนแบบมีเหตุผลนะคะทุกคน
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูว่าแบบพี่บอกถ้าพี่พูดกับหนูดีๆหนูหายเลยแต่ถ้าพี่มาพูดฟาดใส่หนูหนูก็
นี่เหรอคะ อืม ก็คือเวลาที่คุณน้องงอนนะครับคือต้องห้ามรุนแรงใส่ห้ามแบบว่าหมายถึงว่าห้ามแบบห้ามแบบงอนกลับนะครับผมจะเขาจะแบบว่ายิ่งหนักกว่าเดิมนะสุดท้ายก็คือก็ต้องง้อเขาผมก็ต้องเป็นคนง้อเขาแหละครับทุกคนนะฮะไม่งั้นก็ไม่หายนะครับผมก็ประมาณนั้นนะผมก็เป็นคนจริงๆไม่ขี้งอนเลยผมเป็นคนที่ไม่ขี้งอนเลยงอนอะไรคือแบบจริงๆเป็นคนที่แบบ
อืม ถูก อืม จ้ะ ต้องทำด้วยนะคะ อ่า ส่วนพี่ก็ขี้งอนเหมือนกัน เออแต่ก็น้อยอ่ะแต่เวลางอนทีก็งอนหนักเลยว่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยคิดอะไรมากก็เลยแบบไม่ได้เป็นคนขี้งอนขนาดนั้น นะครับ
ประมาณนั้นนะคะ
เราก็เลยไม่ค่อยได้งอนแต่ว่ามีแต่น้องงอนเพราะว่าน้องเป็นคนแบบคิดเยอะนะฮะ
แหละ ไม่เอาละไม่เอาละ ถ้ามีคนมาขอจีบกัสสายเพื่อขอเป็นแฟนจะตอบรับหรือปฏิเสธเพราะอะไรอันนี้งงอีกละ
ถ้ามีคนมาขอจีบ
ขอจีบกัสสายถ้ามีคนมาจีบอืม
นี่เดี๋ยวนี่ อ่ะทีละคน
จะตอบรับหรือปฏิเสธเพราะอะไร
ผมอะครับตอนนี้ถ้ามีคนมาจีบผมผมก็ไม่มีไม่ไม่ไม่รับใครสักคนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ คือพอมันอายุมันมากขึ้นอะ เราก็มีภาระที่มากขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าผมยังมีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีน้องมี ทุกๆอย่างที่ต้องดูแลให้แบบถ้าวันหนึ่งที่ผมพร้อมจริงๆอะผมมีทุกๆอย่างแล้วก็คือแบบทุกคนไม่ต้องห่วงแล้วคือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็คงจะเปิดรับอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ใช่
ใช่ สงสัยด้วยป่ะ
ของหนูด้วยกัสใส
ถ้าขออ่านอีกทีนะหนูยังงงอยู่เลยถ้ามีคนมาขอจีบกับใส่เพื่อขอเป็นแฟนจะตอบรับหรือปฏิเสธอะไรก็ยังเหมือนกันค่ะก็ประมาณเดียวกันเพราะว่าอย่างใส่นะคะเป็นคนที่แบบว่าถ้าจะเป็นแฟนใครก็คือต้องค่อนตอนนี้เราเราแบบ
ถ้าตอนนี้ยังตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
เราโตแล้วอะเราก็ต้องคิดเยอะอะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูใครดูนานๆนะคะ
ถ้าถ้าจะคบจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องแบบหวังถึงแต่งงานแล้วอ่ะ
เออ ไหนจะนิสัยใช่ ทุกคนสังเกตใส่ไม่ค่อยไม่ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีแฟนใช่ไหมคะคือไหนๆเราก็แบบมาขนาดนี้ละเพราะฉะนั้นหนูเป็นคนถือตัวมากไม่อยากให้ไม่อยากมีการเปลี่ยนแฟนบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือแบบจะต้องมองไปถึงการแต่งงานแล้วอะเพราะฉะนั้นแบบคนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่ที่ที่แบบอยู่กับเราอยู่กับชีวิตเราไปยาวๆเพราะฉะนั้นต้องค่อนข้างดูนานค่ะจะไม่รีบตัดสินใจ
ตอบดีครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
ตอบดีครับ
คำว่าพี่น้องนี่ลึกซึ้งไหม
ลึกซึ้งไหม พี่น้องนี่ลึกซึ้งไหมเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยว
เอาจริงๆอ่ะ
เป็นคำถามที่แบบ
มันงงนะพี่แต้มนะแต่ว่านิยามคำว่าพี่น้องของเราสองคนก็คือจริงๆอ่ะคำว่าพี่น้องมันมีคำว่าเพื่อนคำว่า
ลึกซึ้งไหม อ่าที่ปรึกษา
พี่คำว่าน้องคือทุกอย่างคือแบบเอาจริงเป็นพ่อเป็นแม่กันด้วยได้ด้วยซ้ำนะฮะเป็นคือแบบคือเราทุกคนเราสองคนอ่ะเป็นเป็นได้ทุกอย่างอ่ะคือแบบเรามีอะไรเราก็ปรึกษากันนะฮะเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยคือมันครอบคลุมหมดทุกๆอย่างเลยเราก็เลยแทนว่าเออเราเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยนะครับทุกคน
เออ ใช่ อืม
จริงๆก็มีอะไรเราก็ปรึกษากันครับผมก็ถ้าถ้าถามว่าผู้หญิงที่ผมสนิทที่สุดก็คือน้องไงครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมีเพื่อนขนาดเพื่อนที่ผู้ชายที่ผมสนิทที่สุดก็มีแค่ไอ้มอสนะครับแล้วก็เออ
ค่ะ
เอ เอฟ พี่แม็กอะไรเงี้ยมาริโออะไรเงี้ยแต่ว่า ผู้หญิงก็คือผมก็ยังไม่คุยกับใครเลยนะครับก็มีน้องนะครับผมก็ถือว่า
อืม ค่ะ
เราก็ มาประกวดด้วยกันแล้วก็รู้จักกันแล้วก็โอ้โหทำงานมาด้วยกันขนาดนี้ก็คง
อ่า ใช่
สนิทมากครับสนิทมากจริงที่สุดแล้วฮะ
อืม ก็เหมือนเราสองคนเริ่มต้นด้วยกันเป็นพี่น้องเนาะแล้วก็พอแบบสนิทกันไปสนิทกันมาก็รู้สึกว่าแบบว่าเออเราเป็นแบบแทนนู่นนี่นั่นกันก็แบบสนิทกันมาถึงนี่ก็คำว่าลึกซึ้งหนูหนูไม่เข้าใจคำว่าลึกซึ้งเท่าไหร่ก็ประมาณนี้
ใช่ ลึกซึ้ง มันก็ความผูกพันแหละครับเราเจอกันบ่อยแค่นั้น
<laughs> ผูกพันเออใช่ใช่ ผูกพันเออเออ
มันคือความผูกพันจริงๆเราก็ เหมือนพี่น้องกันจริงๆไปแล้วแหละฮะตอนนี้
ใช่ ต่อเลยไหมจบยัง
เอาเอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบ
จบแล้วหมายถึงว่าคำถามเมื่อกี้ไง
นี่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 คำถามอื่นเลยค่ะ
เป็นเด็กเรียบร้อยทั้งคู่เลยค่ะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นคำบอกเล่า
ครับผมอันนี้ไม่ไม่ใช่คำถามครับ <laughs> ป้าหมูนะฮะ
ก็มีมุมบ้าบ้างนิดหน่อย
ครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มบ้าขึ้นแล้วครับป้าหมูเพราะว่าโควิด
สังเกตในใน TikTok
เพราะว่าเพราะว่าโควิดเราก็ต้องบ้าขึ้นครับ
ออนถามว่าแต่งเพลงได้กี่เพลงแล้วคะพี่
โอ้ป้าออนประมาณสามสิบ ยี่สิบสามสิบเพลงป้าออนแต่ว่า
อู้ มีการเปิดเลยเปิดค่ายเลย
เป็นเพลงจริงๆอ่ะเป็นเพลงจริงๆอ่ะประมาณห้าเพลงห้าหกเพลงแต่ว่าที่เหลือคือฮุกหมดเลยครับแล้วเขาคือจริงๆผมเวลาเขียนเพลงผมจะมีแบบตาม
อ่า
feel นะอยู่ๆขับรถนึกถึงเนื้อเพลงออกผมเขียนเลยคือมันจะมาบางทีเขียนจบเพลงเลยก็มีครับโอเค
มีอารมณ์สุนทรีไปอีกอะ
ใช่ครับผม
ใส่ไม่มีตรงนั้นเลยอะ
ไม่มีนะฮะมีซิงเกิลหนึ่งไม่ใช่เหรอครับเพลงอะไรคะ
เคยมีตอนเด็กๆค่ะแต่ว่า ผ่านมันไปนะคะทุกคน
ลองร้องให้ฟังนะคะร้องร้องให้ฟังหน่อยครับเพลงอะไรร้องให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ เพลงน่าเกลียดมาก
พี่แจน
วันเกิดน้องพี่การซื้อของขวัญอะไรให้น้อง ติดมาสองปีแล้วค่ะ
เฮ้ย ไม่ติดปีนี้ไม่ติด อยากรู้เหรอครับไม่ต้องรู้หรอกครับก็เป็นของที่น้องอยากได้นะฮะแต่ว่าก็นี่แหละ
ไม่ต้องรู้หรอก ใช่ใช่
นะครับของที่น้องอยากได้ครับ
ส่งความสุขเข้าบัญชีกระใสแล้ว เพลงคู่สองเพลงสองพัน
นี่เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ คิว
พูดสองเพลง
แอนด์ เอแต่ว่า ส่งความสุขเข้าบัญชีกระใสแล้ว เพลงคู่สองเพลงสองพันนะคะ อ๋อหมายถึงเมื่อกี้เหรอคะ
อ้าว
เมื่อกี้เราร้องสามเพลงค่ะ
เราร้องตั้งห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเพลง
เราร้องดึงดัน เราร้อง
ใจเย็นใจเย็น
รอคอยมานานแสนนานกับอะไรนะวนาสวัสดิ์สามค่ะ ถ้ากับกับสายวูใจเย็นๆนะคะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นเอาถ้าเอาจะเขาถามไปอ่าไม่เป็นไรถ้าแบบ
ไม่เอา ร้องคำถามดูน่ากลัวจังเลย
ไม่เป็นไรมันก็แค่คำถาม
สำหรับใส่นะถ้าใส่มีลูกนะ
อืม
มีลูกกับกับแฟนในอนาคตนะคะ
อืมเออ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 อะไรอย่างเงี้ยนะ
อยากมีผู้หญิงอยู่แล้วค่ะ อยากมีลูกผู้หญิงนะคะอืมเพราะว่านั่นแหละ เราชอบความ น่ารักมุ้งมิ้งอยากจับน้องแต่งตัว อยากแบบ เราเราคิดรู้สึกว่าเราอะเราสามารถเลี้ยง
ก็คืออยากอยาก อยากให้ปั้นเหมือนตัวเองใช่ไหมคือง่ายๆคืออยากปั้นเหมือนตัวเองใช่ไหมเออ
เออ เป็นตุ๊กตา เราคิดว่าน่าจะถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายเราเราเข้าใจผู้หญิงดี รู้สึกเราแบบผู้หญิงผู้หญิงเพราะฉะนั้นน่าจะแบบเลี้ยงลูกผู้หญิงได้ดีค่ะ
อืม สำหรับผมนะครับอยากได้ผู้ชายครับ
น้องพี่เต็มเลย
เพราะว่า น้องเออน้องเต็มเลยว่ะเออไม่อยากได้แล้วไม่มีแล้วไม่เอาพอ
แต่ว่าน้องผู้ชายก็ดีเนาะเขามองมาคิดก็คือแบบว่า เราไม่ต้องห่วงน้องเขาเนาะเพราะว่าน้องก็จะแบบ
แต่เอาจริงๆอ่ะ อยาก
ยังไงดีนะไม่อยากมีลูกจบ
ยังไม่คิดเรื่องนี้ เออจบจบ จบ
ตอนนี้ก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะไม่อยากมีลูก
ครับ
ยังยังรู้สึกเราเด็กมากอยู่เลย
ใช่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 
พี่การน่ารักสุดอ้าวแล้วน้องพลอยอ่ะพลอยไม่น่ารักหรอ
อ้าว โอ้ย
ไอเขินเขินทำไมอ่ะสองคนนี้เหมือนว่า
สองคนที่คุยกันเองใช่ไหมพี่แจนกับกับไอ้คุณรักแล้วรักเลยเนี่ย
กัน ไอเขินเขินทำไม พอลลี่บอกน่ารักเป็นไงที่เป็นคู่ไง
ขอบคุณครับผม แฟนที่เป็นคู่ไง
เอาแฟนไงอ๋ออันนี้เราอ่านแบบว่าเดี๋ยวหลัง
สนิทแค่ไหนก็สนิทที่สุดแหละครับ
เมื่อกี้เราตอบแล้วเนาะ สนิทสนิทมาก เขินทำไมล่ะ จ้าพี่น้อง
อันนี้คือคุยกันเองแล้วเราเนี่ยตอบเราเราจะอ่านย้อนหลังเพราะว่าตอนที่เราตอบ่คนก็น่าจะพิมพ์พิมพ์มาแบบเรื่อยๆนะครับ
เอออันนี้อันนี้เขาคุยกัน ใช
เอาเราให้อีกไม่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดคำถามนะฮะ
โอเคกระแสทำให้มีรอยยิ้มดีจัง
เราเวลาจะหมดแล้วนี่สี่ทุ่มปุ๊บเราจะบ๊ายบายทุกคนแล้วนะ
ไว้ทุกคนฟินเหรอแสดงว่าน้องเก็บกดมาก
คืออะไรอ่ะ
อ๋อตอนที่หนูพูดถึงเรื่องงอนง้อชัวร์เลยเออเมื่อกี้หนูก็รู้สึกว่าหนูละ
โห มันนานมากแล้วนะแสดงว่าเราต้องไหนเราลองลองลอง
เห็นไหม ไม่งอนน้อยละ
ลองเลื่อนไปดูโพสต์ล่าสุดที่ว่าเขาคุยอะไรกันตอนนี้แสดงว่ามันดีเลย์แบบมากๆเลยนะเนี่ย
โอเคแล้วแม่หนูชอบอ่านนะดิ ดีแล้วพี่กัตต้องงอน้องเออมันดีเลยจริงๆไม่เป็นไรผมมีน้องคนเดียวไงผมเลยไม่อยากมีโอเคไม่เปิดรับแปลว่าอะไรนะดีค่ะอยากโอ้
โอ้โห คำถามแบบ
อย่าเพิ่งกันเดี๋ยวอยู่
โอ้ยอันนี้มันยังคำถามสองอยู่เลยเลื่อนขึ้นไปเลยเอาสุดท้ายเลย
อย่าเพิ่งเป็นแฟนค่ะ หนูอยากอ่านนี่เอามาร้องให้ฟังเหรอไม่เอาไม่พูดพี่พลอยใสเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่
ไม่ไม่
พี่พลอยใสเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่ให้ฟังคะ ก็ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าจริงๆถ้าซีรีส์ถ้าซีรีส์นะคะจะมีเพลงประกอบซีรีส์แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงเพราะว่าโควิดนะคะก็
มีเพลงเยอะแล้วครับ
อยากทำเพลงเหมือนกันค่ะวอนผู้สนับสนุนแล้วกันค่ะสปอนเซอร์ <laughs> ห้ามข้ามคำถามค่ะนั่นไงลองน้อยก็ได้เงิน อย่าคิดไกลเกินไปไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้มีคนถามป้าอ๋อตอบดีเลยใส่น่ารักสุดๆโอเคค่ะเฮ้ยเราเราไม่เริ่มไม่ดีเลยละพี่การจะถึงความจริงละ เป็นไรที่ยิ้มทั้งไลฟ์เลย
อ่ะจบแล้วโอเค
อุ้ย โอเค
อ่ะทันแล้วนะอัปเดตล่าสุดแล้วนะ
ทันแล้วเราทันคอมเมนต์ล่าสุด
โอเคครับผมสุดท้ายแล้วนะฮะเอาใครอยากถามอะไรเราเปิดโอกาสให้อีกสักสองสามคำถามสุดท้ายนะครับเพราะว่าสี่ทุ่มปุ๊บเราก็จะบ๊ายบายทุกคนแล้วนะครับเราต้องเก็บของอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โอเคมาสุดท้ายนะครับผมอยากจะถามอะไรพวกเราสองคนเป็น คิว แอนด์เอนะฮะวันนี้ก็น่าจะได้คำถามกันมาเยอะมากเหมือนกันนะฮะไม่
มีอีกไหมคะ เฮ้ยวันนี้ไม่เคยตอบคำถาม
ค่อยได้ตอบอะไรเยอะขนาดนี้นะฮะ
ไม่เคยตอบคำถามลึกขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
ใช่นะฮะแล้วก็ ถือว่า เป็นช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับก็เลยจัดให้ทุกคน นะฮะ
ฮ่าฮ่าแจน
อ้าวคุยกันเองแล้วนะฮะ ยังไงครับผม
หรือว่าไม่มีแล้วแต่ว่าดีใจนะคะที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ทางไลฟ์
ไม่มีแล้วใช่ไหม อ่าดีใจเหมือนกันครับผมให้พี่กั๊ตแต่งให้ด้วยค่ะแต่งไปแล้วครับเพลงหนึ่งครับผมแต่งให้น้องเปิดเพลงหนึ่งแล้วครับ
ลองฟังเพลงใหม่ ทุกคนอยากฟังเพลงหนูหลัง
อ่า รอฟังเพลงใหม่เลยนะครับ เพลงผมเพลงใหม่ก็น่าจะเสร็จแล้วเหลือถ่าย เอ็ม วี นะครับก็รอดูว่าจะปล่อยช่วงไหนนะครับ ตอนนี้ก็ติดโควิดอยู่ก็ นั่นแหละยุ่งยากอยู่
หนูอยากหน้าเล็กเท่านี้
รอฟังเพลงนะครับโอเคไม่มีใครถามอะไรแล้วใช่ไหมครับมีไหม
โอเคหนูว่าหมดแล้วคำถามนะคะ
เอาให้เวลาอีกสองวิ <laughs> ผมให้เวลาคุณอีกสองวินาที
อีก
สองวินาทีเท่านั้นเวลาที่จะตอบคำถาม
เปิดดูบัญชีคู่ค่ะ แอดบอกส่งเงินเข้าแล้ว
อ้าวเปิดไม่ได้เพราะเราไม่มี mobile banking ไม่ใช่เหรอ
เราไม่ได้ทำ mobile banking อ่ะ
แล้วเราก็ไม่มีเรามีแค่สมุดบัญชีเพราะว่าเราอ่ะเพราะว่าเราอ่ะเอาบัญชีนั้นไปเก็บเงินเราก็ไม่ค่อยฝากไม่ค่อยถอน <laughs> ไม่ใช่ไม่ค่อยฝาก
เออใช่เราเห็นเห็นแบบว่ามีไลฟ์คนอื่นนะคะเพื่อนๆศิลปินนะคะไลฟ์แบบนี้แล้วก็แปะเลขที่บัญชีนะคะ
คราวหน้าเราจะเอาบ้างนะครับ
เขาน่ารักมากเลยไหมคะอันนี้
คราวหน้าถ้าเราร้องเพลงเราก็จะเขียนเลขที่บัญชีแปะไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะมีคนแบบเฮ้ยจริงๆคราวที่แล้วที่ร้องผมร้องเล่นๆก็มีคนบอก
เป็นค่าขนม มีกันได้ค่าขนมใช่ไหม
มีคนบอกว่าเดี๋ยวจะโอนตังค์ให้บอกผมก็เลยเกรงใจแบบโอ้ยรอบหน้าแล้วกัน
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่อีกครั้งรอบหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ แขกชะอำ
bye bye ครับไปนอนแล้วใช่ไหมฮะ
พี่ภาษาอยู่ค่ายเดียวกับพี่กัดไม่ได้อยู่ค่ายเดียวค่ะเอ้ยไม่ได้ค่ายอยู่ค่ายเดียวกับพี่กัดค่ะ
ให้น้องร้องให้ฟังด้วยครับ
ให้น้องเราให้ฟังด้วยนะคะ แอดช่างน่ารัก
ครับขอบพระคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกคนที่
ขอบคุณนะคะทุกคนที่สนับสนุนกันมาตลอด
สมทบส่งกันมาให้ด้วยนะครับผมกราบขอบคุณมากๆนะครับก็เป็นกำลังใจดีๆนะครับอีกทางนึงนะครับที่ให้พวกเรานะครับผมนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว รักทุกคนคิดถึงทุกคน
ครับผม
แปะได้เหรอคะ
แปะได้เหรอครับ
แปะอะไรคะสลิปเหรอ
ปักหมุดอะไรปักหมุดไงปักหมุดเลขบัญชีไง <laughs> ได้สิครับขายของเขายังทำได้เลยครับ
อือฮึ
แล้วก็เขียนเลขบัญชีแปะลงไปเลยนะน่าจะไม่มีใครถามแล้วนะฮะน่าจะถามกันไปหมดแล้วนะฮะ
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราเรามีคลิป TikTok มาฝากด้วยแต่ไม่ได้ลงวันนี้นะคะเดี๋ยวเป็นวันอื่น
มีหรือยังอ่ะมีหรือยัง ยังไม่มีเลยมีหรือยัง
<laughs> ยังไม่มีเลย <laughs> เดี๋ยวต้องรีบถ่าย โอ้โห ไม่ได้คิดไว้เลยค่ะ
วาเลนไทน์เหรอครับตอนนี้ยังเลยครับยังยังยังไม่ได้คิดยังไม่คิดอะไรเพราะว่า
เราจะแจกอะไรอีกไหมคะกัสใส่สายเปย์
ตอนนี้ก็
วาเลนไทน์อยากมีคอนเสิร์ตจังเลย
ฮะ
เปล่าคิดถึงคอนเสิร์ตวาเลนไทน์จริงๆวาเลนไทน์เรายังไม่เคยจัดด้วยกันเลยค่ะมีแค่ครั้งเดียวคือคอนเสิร์ตเนาะคอนเสิร์ตวาเลนไทน์อืม
ครับ เฮ้ยมีอีกเปล่า
พระเจ้าอวยพรน้องสองคน
สาธุครับ
แม่แม่ฝากมาค่ะขอบพระคุณแม่แม่นะคะแม่แม่ทุกคนนะคะที่
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
support กันมาเสมอ
Love you นะครับผมนะฮะอยู่กันตั้งห้าสิบหกท่านนะครับไม่ธรรมดานะครับถือว่าเหนียวแน่นกันอยู่นะครับวันนี้คงที่เนาะนะครับขอบพระคุณมากๆที่คิดถึงพวกเรานะครับก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะจ๊ะ
เหนียวแน่น ใช่แล้ว รักทุกคนจังเลย
อืมนะทุกคนมากๆนะครับผม
ถ่ายรูปด้วยค่ะคือยังไงนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
รู้สึกอยากขอโทษอะไรใครไหมคะ ก็ ขอโทษเหรอคะถ้าขอโทษแฟนๆเหรออันนี้มีความรู้สึกว่า
ขอโทษใครหมายถึงว่าใครก็ได้ใช่ไหม ไม่ครับ
ก็ไม่นะ
ขอโทษตัวเองนี่แหละครับ ขอโทษตัวเองครับ
ว่า
ที่ เอ่อ บางครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานอะไรเงี้ย เราก็จะแบบว่าคาดหวังอะไรมากมายอะไรเงี้ยคือแบบบางครั้งมันก็ไม่ได้ เอ้ยเรียกว่าขอโทษป่าวะไม่น่าเรียกว่าขอโทษเนาะอันนี้เรียกว่าผิดหวังกับตัวเองคือแบบบางครั้งมันมันทำแล้วไม่ได้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยเหมือนแบบบางบางครั้งแบบ
อืม อันนี้เป็นกันทุกคนแหละ
เออแบบเราก็เลยแบบรู้สึกรู้สึกนอยๆอะไรเงี้ยเราก็อยากขอโทษตัวเองว่าเออไม่ต้องนอยหรอกคือต้องทำให้เต็มที่แค่นั้นแหละคือแบบเราเราก็ต้องแบบอย่างอย่างตอนตอนประกวดอย่างเงี้ย
อืม
เราประกวด เอ เอฟ อย่างเงี้ยก็ก็เสียใจนะที่แบบเออเราไปได้ไม่ถึงแบบ
อืมอืมอืม อืม
ฝั่งฝันที่เราตั้งใจไว้อย่างเงี้ยแล้วก็
ไม่เป็นไร
แต่ว่าเราก็ถือว่าเออเราก็ทำเต็มที่ณตอนนั้นนะนะณตอนนั้นเราคือเราทำเต็มที่ของเราแล้วเราก็มันผ่านมันไปไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะฮะนะพูดก็งงเองอ่ะ
ต้องพัฒนาการต่อ อืม อ๋อพี่เขาหมายถึงอยากขอโทษอะไรกันไหม
เอาโทษอะไรกันเหรอเอ้าอ่านยังไงวะเนี่ย
ก็ใส่ขอโทษกันเอง
ขอโทษกันเอง
ไม่มี
ไม่มีเราเราไม่เคยเราไม่เคย
ใส่ไม่ขอโทษหรอก
ทะเลาะกัน ไม่ขอโทษหรอกเราไม่มีอะไรต้องขอโทษหรอก
ใส่ถูกเสมอ ใส่ถูกเสมอ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใครใหญ่
ใช่ใช่ใครใหญ่โอ้โหใครใหญ่วะ วัดน้ำหนักไหมล่ะชั่งน้ำหนักไหมล่ะใครใหญ่อะเออใครอ้วนกว่ากันล่ะเฮ้ยมาตั้งเก้าสิบเก้าแล้วเนี่ย ขอโทษกันเองไม่ไม่ขอโทษจริงใช่ไหมไม่ขอโทษหรอก
ขอโทษไหมหรอหนูก็รู้สึกว่าเราสองคนน่ะอยู่ด้วยกันอย่างประนีประนอมกันอยู่แล้วนะคะรู้สึกว่าเห็นใจกันเสมอแบบว่าเราก็แบบแคร์อีกฝ่ายว่าแบบว่าถ้าเราทำแบบนี้ฝั่งนั้นจะคิดยังไงไหมอะไรเงี้ยเราก็คือคิดว่ารู้สึกว่าเราก็เห็นอกเห็นใจกันตลอดเพราะฉะนั้นก็
ครับผม อืม ครับ เอาจริงเราก็ขอโทษกันมาตลอดอยู่แล้วครับก็
เออขอโทษกันบ่อยถ้าเกิดแบบทำอะไรผิด
ก็คือแบบมีอะไรเราก็สมมติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันเราก็ขอโทษกันตรงนั้นเลยจบตรงนั้นเลยเพราะว่าถ้ามันไม่จบแล้วถ้ามันเอ่อ
ใช่ ไม่ชอบที่มันแบบว่าค้างยาวเนาะอืม
ใช่มันถ้ามันค้างคาแล้วมันก็จะแบบต่อกันไม่ติดละมันก็จะแบบ
ใช่ไม่อยากแบบมองหน้ากันไม่ติดอะไรแบบนี้
ยากอะไรเงี้ย ใช่ครับเราสองคนก็แล้วเราสองคนเป็นคนที่แบบ คิดมองโลกในแง่บวกแล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไรแบบที่แบบเป็นเรื่องที่มันไม่สบายใจนะครับใช่ครับจะคิดแต่แบบเรื่องที่มันแบบ
negative อืม ใช่
ทำให้แบบมีกำลังใจแล้วก็เป็นเรื่องบวกซะมากกว่านะครับ
แต่ถ้าสมมติว่ามีเรื่องอะไรมาใครใครชนะ
เรื่องอะไรครับ
สมมติว่าแบบถ้าเกิดว่าสองคนทะเลาะกันใครชนะเรา
ไม่ต้องถามหรอกครับ มีสู้ได้เหรอครับสู้ได้เลยเหรอ
เออหนูก็ชอบเล่นเนาะ
รู้เป็น น้องน้องก็ต้องถูกเสมอน้องน้องก็ต้อง น้องก็ต้องเป็นคนที่ถูกเสมอเราก็จะต้องยอมรับนะครับผมนะฮะบางครั้งเราก็ดื้อบ้างนะครับ
อืม
ซะส่วนมากนะครับ
มาก็ตีบอกอยู่กันอย่างนี้
นี
้
นะ
นานนานนะ
นะเธอ จาก
จากกันวันไหนฟ้า
คงจะเพียงหวัง
อยู่กันตรงนี้หัว
อยู่กัน ใจจะฝาก
ฝัน
ใส่มือเธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
ไปไหน อยากไปไหน อยากไป ไหน
เสียงสั่นเลยตอนจบนะ
ขอจังชมเลย
ไม่พอหรอกไม่พอหรอก
ต้องขอบคุณตัวเองค่ะ
มือแหบแล้วนะ อะไรอ่ะ
อ๋อ อยู่กันอย่างนี้ อยากขอบคุณอะไรกันไหมกันอ้วนกว่าน้องนะ ว้ายจริงๆแล้วหนูว่าหนูอ้วนกว่า
อืม
เยี่ยมมากเลยปรบมือกับความคิดบวกค่ะ อยู่แบบนี้นานๆน้องชนะอยู่แล้วล้างปากคอนแรกเลยเพลงนี้เออดีแล้วที่ยอมรับ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมไม่น่า ขอโทษที่เผลอไปเผลอไผไปรักคนอื่น แต่ไม่รู้ <laughs> อยู่ดีพี่แจนร้อนตัว
แจนเอ้ยพี่แจนลดตัวทำไมเนี่ยเฮ้ยเราไม่ถือเราไม่ถือโทษโกรธทุกคนนะครับ
แต่ไม่ลืมกัดใส่นะ ใช่เราก็เข้าใจจริงๆแล้วอ่ะ
เราเข้าใจจริงๆเราเข้าใจทุกคนมากเลย
ใช่เราก็พอทำใจอยู่แล้วตั้งแต่แรกๆนะคะ ว่าแบบเออเดี๋ยวแบบอีกหน่อยเขาก็จะไปรักคนอื่นนะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเหนียวแน่นจนขนาดนี้ขนาดห้าหกปีแล้วถึงแม้ว่าจะมีบ้างไปรักคนนั้นคนนี้
ใช่ขอบคุณมากๆใช่ครับ
แต่ว่าทุกคนก็ยังแบบว่าอยู่กับเรา
คือถือว่าเอาจริงนะพวกเราอ่ะพวกเราสองคนอ่ะเราสองคน
ขอให้เราเป็น
หน้าที่ของเราสองคนก็คือเรามามอบความสุขให้ทุกคนแล้วคือถ้าทุกคนจะมีความสุขจากจากตรงอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคือเราเราไม่เราดีใจด้วยซ้ำที่ทุกคนมีความสุขนะครับก็ถือว่าเฮ้ยเราก็ได้เห็นเขามีความสุขอันนี้เราก็ดีใจจริงๆคือแบบเราไม่ได้นี่เลยครับแต่ว่าก็คิดถึงพวกเราบ่อยๆหน่อยแล้วกันก็ดีนะครับ
อืม ใช่ค่ะมาหาพวกเราบ่อยๆหน่อยก็ดีจะรักกี่คนก็ได้แต่ว่าก็แค่แบบว่าส่งความรักกันมาหากันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมนะฮะก็มีความสุขตรงไหนก็นั่นอยู่ตรงนั้นแหละครับเอาจริง
อืมใช่มาหาความสุขอะคำนี้อยู่คู่กับแฟนคลับเสมอ
จริงจริงครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมทำงานตรงนี้กับน้องก็คือเรามาทำด้วยความสุขนะครับเราส่วนอื่นมันก็เป็นผลผลพลอยได้นะที่แบบว่าเออมันพ่วงมาด้วยกันแต่ว่าจริงๆอ่ะเราเริ่มต้นตัวตั้งตัวตีอาชีพเนี้ยด้วยความสุขจริงๆนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ สุดยอดมากถ้าอยู่กันแบบที่กระสายเป็นก็จะขาดกันไม่ได้
คืออะไรอ่ะ
ใช่เปล่า
คือยังไงนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รักคนอื่นหรอกจ้าแค่ไปส่องเฉยๆอ่ะอยู่อย่างนี้ไปนานๆจะคอยติดตามพวกพี่สองคนอย่างนี้ตลอดไปขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไม่จะเป็นคนยิ่งดึกคนยิ่งเข้ามาเนี่ยงง
ทุกคนนอนดึกมากเลยถึงรักคนอื่นได้แต่ก็ไม่ลืม ที่จะรักยังรักติดตามเหมือนเดิม
น่ารัก
ส่องเฉยๆแหละ อยากทำอะไรคู่กันไหมคะหลังจากจบโควิดอยากทำคอนเสิร์ตค่ะ
ครับ
อยากเล่นซีรีส์ด้วยค่ะ
อยากเล่นอยากเล่นซีรีส์เนาะอยากเล่นซีรีส์ด้วยกันนะ
<laughs> อยากเล่นซีรีส์มาตลอดนานนะคะ ผิงกับเซิร์งเนี่ยมีแค่เรื่องเดียวเองค่ะ
พิง เราก็เล่นตรงนี้ดิสิงเอ้ยสิง
หนักละหนักละ
พิงพิงพิงเป็นสิงได้ไงวะ
เพิงเพิงเพิง
เพิงเออเพิงกับเพิงกับสิง
ขอ meeting รักนะเด็กคิดเด็กคิดบวกรักค่ะ ขอ meeting สว่าไม่เพิ่งไปรักใครค่ะน่ารักว่ะออน
นี่น่ารักมากนะครับเรา ดีใจนะที่คนแบบ
ติดตามแต่ในบ้านเอฟอืมใช่
ติดตามเรามาขนาดนี้นะครับเพราะว่าแล้วก็ส่วนมากเนาะแม่ๆเราก็จะเป็นรุ่นแบบ
รุ่นรุ่นใหญ่ใช
แบบผู้ใหญ่นะครับผม่นะก็ดีใจมากๆที่รักรักกันจริงอ่ะรักแล้วรักเลยนะครับผมน่ารักมากๆนะครับดีใจมากๆ
อืม อย่างที่บอกว่าพวกเรา เป็นแบบ สิ่งอะไรนะเราภูมิใจในตัวแบบว่าแฟนคลับทุกคนเสมอเลยแบบว่า
ใช่ครับผม แฟนคลับเราทุกคนน่ารักมากๆนะครับ
ใช่ทำให้รู้สึกภูมิใจที่มีทุกคนนะคะ
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็คือ คอย support กันมาตลอดจริงๆนะครับ support กันมาตลอดเลยทุกคนเลยนะครับแฟนคลับของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับบ้านคู่โฟกัสพลอยใสนะครับบ้านเดี่ยวผมบ้านเดี่ยวน้องนะครับทุกคนคือแบบ
อื ม อืม
ขอบคุณมากๆเลยที่ยัง support ยังดูแลกันมาจนถึงทุกวันนี้มีอะไรคือแบบก็คือแบบ
อืม
แฟนคลับเราคือแบบโอ้โห คือคนที่แบบเอาจริงนะคือเป็นคนที่มีบุญคุณกับพวกเรามากๆเลยครับผมจริงๆนะฮะ
อืม ต้องค่ะ อยู่กันไปยาวๆค่ะเป็นญาติผู้ใหญ่ไปแล้วเนาะ
ใช่ครับผม ครับ
ทำใจเวลาคนอื่นไม่ได้รักเดียวใจเดียวนี่ รักน้องเหมือนเดิมไม่งั้นจะอยู่ถึงหกปีหรอกดไลค์เลยค่ะกดไลค์เลยค่ะ
อ่าคุณแจน เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจเราเข้าใจนายนะคุณแจน
อืม ใจนายนะ พี่แจนพี่แจนแบบว่าเป็นวัยรุ่นในสองสามคนที่อยู่ในนี้นะคะ
ก็ตอนนี้ที่วัยรุ่นที่เหลืออยู่มีใครบ้าง
ก็สตรองมากๆอยู่ด้วยกัน
พี่แจนพี่แต้มมาพี่แต้มไปนอนหรือยัง
พี่แจนพี่แต้ม
และอีกหลายๆท่านนะครับ
ใช่อีกหลายท่านน้องเนยอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
น้องเดียวใจเดียวด้วยค่ะโอเคค่ะมีความสุขจังเลยวันนี้ก็หวังทุกคน จะ
happy happy มากนะฮะ
happy แบบนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะแวะเวียนมาหากัน
ใช่
บ่อย
ตอนหน้าอาจจะไปโผล่กันที่ที่ตรง TikTok ก็ว่ากันไปนะครับผมถ้า
ๆอืม
ถ้าแบบมีโอกาสแล้วก็ช่วงเวลาว่างแล้วก็น้องว่างตรงกันนะครับผมช่วงนี้ไม่ต้องถามนะช่วงนี้ผมว่างครับผมผมว่างยาวๆนะฮะ
ใช่ TikTok ก็น่าสนใจไว้ไป
นะฮะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเกินเวลาแล้วแหละ
ครับ
ก็ฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่มาสนุกด้วยกันแบบนี้ <laughs> การเหมือนไหว้พระแบบว่านะโม
ไปเราก่อนจะนอนเราไปเปลี่ยนน้ำพระก่อน
<laughs> ใช่ต้องเป็นน้ำพระ <laughs> อยากเจอพี่การพี่พลอยใสพร้อมกันสองคนเอ้ายังไม่เคยเลยใช่ไหมคะ
อ่าน้องเนยเจอกันแล้วเจอเจอเขาสองรอบแล้ว
เดี๋ยวรองานจ้างนะคะ
ครับตอนนั้นจ้านะครับ
ขอบคุณสำหรับความสุขในวันนี้ค่ะทำอะไรให้ตื่นเต้นหน่อยก็ต้องเต้นตื่นเต้นตื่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 นเย้เย้
ทำอะไรให้ตื่นเต้นหน่อย ตื่นแล้วก็เต้น
ได้ไหมพี่วัน เต้นทิปไปอีก
เออตื่นเต้น
ฝันดีค่ะทุกคน
โอเคนะครับผม
รักนะคะ
love you นะฮะขอบคุณที่มาชมมาทักทายมาดูกันในวันนี้นะครับผม
love you ใช่แล้ว ต้องบอกแอดจัด
ก็แต่ว่าในเรื่องของงานนะเนาะก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าผมเองก็อยู่อีกค่ายหนึ่งเนาะด้วยความที่เรามีค่ายมันก็จะเวลาทำอะไรเงี้ยผมก็ต้องไปขออนุญาตจากทางค่ายนะครับก็ก็จะต้องมีขั้นตอนนิดนึงกว่าเดิมจากที่แบบเออแต่ก่อนค่ายก่อนก็อีกแบบนึงพอมาอีกที่นึงก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอีกแบบนึงนะครับก็
อ่า อืม
แต่สิ่งที่เราจะต้องต่อไปเรื่อยอย่างเงี้ยคือการไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันก็สบายอยู่แล้วเขา
อืม
โอเคแล้วนะครับผมก็นั่นแหละ มันก็จะต้องมีขั้นตอนนะถ้าสมมติเราจะทำอะไรต่อยอดกันไปแบบอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อใช่ใช่
ก็บอกแจ้งกันไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มีค่ายค่ายใหม่ ครับ
อืม ครับผม
โอเคนะวันนี้ครับผม
bye bye นะคะทุกคนฝันดี good night นะคะนอน หลับฝันดี
Good night ครับผมขอให้มีแต่ความสุขบ๊ายบายนะครับ
ราตรีสวัสดิ์ ฝันถึงพวกเราด้วยจุ๊บๆรักนะ
เฮ้ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะ
good night ครับ